โจโจสวัสดีวัยรุ่น FC Online ทุกคนอยู่ผมจอนนะครับ วันนี้มาทำคอนเทนต์ตามคำขอน้องคนหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าอยากให้พี่จอนทำคลิปรวบรวม skill move หรือว่าท่า combo ที่ใช้ประจำนะครับ โดยคลิปนี้ก็จะเน้นเป็นท่าที่แบบว่าไม่เคยแนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ อันเก่านี่ก็ใครอยากดูอันเก่าเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเอาไปเป็นแบบแนวทางเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นล่าสุดเนาะก็เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าปุ่มตั้งค่าจอยกันก่อนเลยแล้วกัน การตั้งค่าจอยของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ผมอธิบายเรื่องการกดเนี่ย ผมจะพูดชื่อปุ่มเลยนะ อย่างเช่น ปุ่มใช้ทักษะบุก ปุ่มยิงปั่น ปุ่มควบคุม speed ทักษะ ปุ่มวิ่ง ปุ่มยิง ปุ่มโยน ปุ่มส่งสั้นอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมตั้งแบบจอยเป็นกำหนดเองนะ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครสงสัยว่ากดอะไรยังไงให้มาดูตรงการตั้งค่าควบคุมได้เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ อนาล็อกซ้ายนะครับ การควบคุมทิศทางนักเตะผมจะใช้ว่า แอล สาม นะครับส่วนอนาล็อกขวาผมจะใช้ว่า อาร์ สาม หรือว่าอนาล็อกขวานั่นเองนะครับผมเพื่อให้เข้าใจตรงกันเนาะเอาล่ะมาที่ skill แรกนะครับขอเริ่มต้นที่ basic ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับท่าแนวแนวแบบตระกูลหยุดบอลทั้งหลายนะครับก็ step แรกเลยนะครับระหว่างที่เราเคลื่อนที่นะครับเราอยากหยุดบอลนะครับก็จะต้องกด ปุ่มยิงตามด้วยส่งสั้นนะครับหรือว่าคีย์บอร์ดก็จะเป็น ดี เอส นะครับผมนี่ครับมันจะเป็นการ หยุดบอลและหันหน้าเข้าหาโกฝั่งตรงข้ามนะครับท่านี้ก็ผมใช้บ่อยมากนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบเข้าบอลรวดหรือว่าหลงได้อยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าเอาไว้แบบหยุดบอลเพื่อที่จะเล่นท่าอื่นต่อหรือว่าจะไป skill อื่นต่อนั่นเองนะครับมันก็จะมีหลาย combo ที่ใช้กับท่านี้ได้นะครับเป็นท่า stand fake shot นั่นเองนะครับ skill move นี่ใช้กี่ดาวก็ได้ครับสำหรับท่านี้และขออนุญาตเปลี่ยนมุมมองนะครับก็ใครที่จะเปลี่ยนมุมมองนะครับให้กดปุ่ม shift ค้างไว้แล้วตามด้วย เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นมุมมองนี้นะครับหรือว่าใครใช้เป็นแบบ เอฟ แปด ก็ตั้งแบบนี้ได้นะครับมันก็จะกว้างขึ้นแต่ผมใช้เป็นมุมมองนี้แล้วกันเนาะก็ในเมื่อเรากด fake shot หรือ stand fake shot เป็นแล้วนะครับหยุดบอลแบบนี้เป็นแล้วนะครับต่อไปนะครับท่าที่จะแนะนำก็คือท่า fake pass นะครับผม fake pass ก็คือท่าที่หลายคนเนี่ยถามผมบ่อยมากนะครับตอนไลฟ์หรือว่าตอนที่ผมลงไฮไลท์ใน TikTok อะไรพวกนี้นะครับเป็นการทำเหมือนจะจ่ายทำเหมือนจะส่งนะครับแต่ว่าดึงบอลกลับนั่นเองครับท่านี้ใช้ skill move สี่ดาวเท่านั้นนะครับเงื่อนไขก็คือต้องเป็นบอลที่นิ่งๆหน่อยนะครับยืนอยู่นิ่งๆอะไรอย่างงี้นะครับยืนอยู่กับที่แล้วกดปุ่มวิ่งค้างไว้นะครับปุ่มวิ่งก็คือปุ่ม E นั่นเองตามด้วย D และก็ตามด้วย S นะครับหรือว่ายิงตามด้วยส่งสั้นนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมคือมันก็อาจจะดูแบบว่าเป็นท่าที่เอ้ยมันเอาไว้แบบกวนชาวบ้านเฉยๆหรือเปล่าแต่พอใช้สถานการณ์จริงเนี่ยมันก็มีคนหลงเหมือนกันนะครับสำหรับท่านี้ fake pass นะครับผมและสำหรับท่าหยุดต่อไปนะครับท่านี้อาจจะกดยากนิดนึงครับท่า rabona fake shot นะครับ skill move ห้าดาวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนแล้วนะ rabona fake shot มันคือท่านี้ครับ นี่ เป็นท่าหยุดบอลเท่ๆนะครับ แต่ท่านี้อาจจะกดยากนิดนึงนะครับผมเอาละการกดนะครับเราต้องมีพื้นฐานจาก fake shot ก่อนนะซึ่งเราฝึกมาแล้วเนาะนี่ครับ fake shot ก็คือยิงส่งสั้นยิงส่งสั้นนะครับผมแต่ว่าปุ่มที่จะเพิ่มเข้ามาคือปุ่ม C นะครับหรือว่าปุ่มควบคุม speed ทักษะนั่นเองนะครับให้กดค้างไว้ครับและตามด้วย fake shot ครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมวิธีการใช้คือนะครับระหว่างที่เราเคลื่อนที่นะไปข้างหน้านะครับให้เรากดแบบเมื่อกี้ตามด้วยทิศทางไปข้างหลังนักเตะนะครับผม สมมุติเราไปซ้ายเราก็กด C D S แล้วตามด้วยข้างหลัง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะกดยากนิดนึงครับช่วงแรก นะครับแต่ว่าฝึกไปเดี๋ยวมันก็ชินมือเองนะครับนี่คือท่าหยุดบอลที่ ใช้บ่อยนะครับแล้วก็เอามาฝากกันนะครับ แล้วมาดูไฮไลท์กันสักหน่อยครับสำหรับการใช้งานจริงครับ ท่าแรกก็เป็น rabona fake shot นะครับส่วนมากจะใช้ริมเส้นครับเนี่ยไขว้แบบนี้แล้วก็ทำท่าอื่นต่อนะครับหรือจะเปิดบอลแบบนี้ก็ได้ หลังจากวันนี้ครับ stand fake shot ครับแล้วก็ไปท่าอื่นแล้วจ่ายให้เพื่อนครับตรงนี้มาที่ โอ้โหคานเซโลครับ reverse elastico ก่อนยิงครับลูกนี้สวยมากครับ โรเบโตบาโจจังหวะนี้ stand fake shot แล้ว double touch ไปหนึ่งทีครับหรือว่าลาคอคูเอต้านะครับท่าอินเนสตาเลยท่านี้แล้วก็โอ้ท่านี้เป็น fake pass exit นะครับโอ้ combo เก่ามากครับ stand fake shot แล้วก็ fake pass exit นะครับ ท่านี้สวยนะแต่ว่าไปหาวิธีกดกันเองคลิปนี้ผมไม่ได้สอนนะเพราะว่าไม่ใช่ท่าที่ใช้บ่อยนะครับแล้วมาดู fake pass ครับตรงนี้จังหวะการใช้ครับ จังหวะนี้กาบีสวยมากครับเป็นการ fake pass ในกรอบนะครับแล้วพลิกม้วนกลับมายิงอีกเท้าหนึ่งนะครับคือถ้าเป็นนักเตะสองเท้านี่ท่าแบบนี้จังหวะแบบนี้คือดีมากนะครับแต่ก็อย่างว่าครับมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับโดยเฉพาะการไปเล่นใน ranking เนี่ยโอ้โหมีแต่เสือสิงห์นะครับเราจะมาล้อหลอกแบบนี้แบบบ่อยๆมันก็คงไม่ง่ายนักนะครับเพราะฉะนั้นหาจังหวะหา combo ในการเล่นในการใช้กันเอาเองนะครับว่าจะเอาไปในแนวทางไหนนะครับผมก็เอามาให้ดูแบบคร่าวๆเนาะว่าผมเล่นประมาณไหนนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่มีประโยชน์เหมือนกันครับนั่นคือท่า drag back นะครับหรือว่าดึงกลับซึ่งวิธีการกดนะครับมันต้องกดปุ่มยิงลูกปั่นและควบคุม speed ทักษะค้างไว้นะครับสองปุ่มนะครับและตามด้วยทิศทางหรือว่า แอล สาม ไปข้างหลังครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับหรือว่าเราจะดึงแบบทีละนิดก็ได้ครับแบบนี้ครับ หรือว่าเราจะดึงแบบนี้ก็ได้ครับดึงออกซ้ายดึงออกขวาได้ครับท่านี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ดึงกลับหลังไปหน้าแบบนี้ก็ได้ครับอยู่ที่เราจะดึงไปเลยครับผมส่วนคีย์บอร์ดก็ง่ายๆครับกดปุ่ม Z ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยทิศทางนะครับไปข้างหลังนะครับก็จะเป็นการดึงกลับหลังแหละ นะครับผมก็ผมว่าท่านี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลยทีเดียวนะครับต่อไปครับท่า quick ball roll ครับ skill move ห้าดาวนะครับผมถ้าเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยกด shift ค้างไว้ครับตามด้วยทิศทางไปข้างหลังของนักเตะนะครับผมก็อาจจะกดค้างไว้ก็ได้ครับเนี่ยถ้ากดค้างไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบว่าคลึงบอลซ้ายขวาซ้ายขวาเป็นแบบเป็นท่าไว้กวนนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เอาไว้ใช้ดึงจังหวะได้นะในบางสถานการณ์นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับผมจะใช้ combo กับเอ่อ drag back นะครับผม เป็นการ quick ball roll แล้วก็ตามด้วย drag back นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวจะไปเห็นภาพนะครับมาให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับจังหวะนี้เปเล่ผิวมาแล้วนี่ครับ quick ball roll ตามด้วย drag back ครับ แล้วโยกออกขวา ปาดมาซิโก้ครับยิง จังหวะนี้ first touch มาแล้วนี่ครับ quick ball low แล้วไปต่อแล้วปั่นซ้ายไปเลยครับ เอาไว้ดึงจังหวะครับในบางสถานการณ์นะครับ เนี่ยนี่ก็ combo กับ drag back drag back แล้วไปข้างหน้านะอันนี้ แล้วมาดูจังหวะนี้ของกุลลิตนะครับ จังหวะนี้ก็ quick ball low หนึ่งทีครับ แล้วก็เลี้ยง control sprint ไปต่อครับโอ้โห แล้วปาดให้วีล่ายิงครับ ดูภาพช้าอีกครั้ง จังหวะนี้ลากมาแล้วก็ quick ball low ครับ แล้วก็กด control sprint ค้างแล้วก็ไปต่อแล้วตามด้วยปาดให้วีล่าครับ ใครเลี้ยง control sprint ยังไม่เป็นก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากนะใน patch นี้ผมแบบชอบมากนะมันลื่นไหลสุดๆเลย เอาละครับ skill ต่อมานะครับ heel to heel flick นะครับผมเป็นแบบนี้นะ หรือว่าท่าตอกไข่นั่นเองนะครับ เป็นท่าตอกไข่ธรรมดานะครับอันนี้ skill move สี่ดาวนะครับ ก็ค่อนข้างฮิตอยู่เหมือนกันนะสำหรับท่านี้ครับ และสำหรับวิธีการกดนะครับในคีย์บอร์ดก็กดง่ายๆครับ เพียงแค่กด shift ค้างไว้นะครับ แล้วตามด้วยลูกศรทิศทางนะครับ หน้าหลังนะครับผมถ้าเป็นจอยเนี่ยง่ายมากใช้แค่ อาร์ สาม หรือว่า Analog ขวานะครับ เคาะไปข้างหน้าของนักเตะและตามด้วยข้างหลังนั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ท่านี้เขาจะเรียกว่าท่าตอกไข่นะครับ และท่าต่อมาครับเป็น heel to ball roll ครับเป็นท่าตอกเหมือนกันคล้ายๆกับตอกไข่เมื่อกี้แต่อันนี้เป็นตอกหลบนะครับเอาไว้ดวลหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูได้ดีเลยทีเดียว และสำหรับวิธีกดนะครับ กดปุ่มใช้ทักษะบุกค้างไว้ครับ และตามด้วย อาร์ สาม หรือว่า Analog ขวานะครับเคาะไปข้างหน้านักเตะและตามด้วยข้างหลังครับ ส่วนของคีย์บอร์ดก็จะเป็นปุ่ม Shift Q ค้างไว้นะครับ และตามด้วยทิศทางหน้าหลัง หรือว่าหลังหน้านะครับ กดได้ สองแบบนะถ้าหน้าหลังมันก็จะคลึงไปอีกทางหนึ่งถ้าหลังหน้าก็จะคลึงไปอีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับผม เพราะว่าคีย์บอร์ดมันไม่มีแอนะล็อกเนาะเลือกทิศทางยากนิดนึงนะครับเขาเลยปรับเป็น สอง แบบนั่นเองนะครับผม ส่วนแอนะล็อกนั้นสามารถเลือกทิศทางได้โดยการโยก แอล สาม ไปในทิศทางที่ต้องการตอกนั่นเองครับ ถ้าจะออกซ้ายก็เฉียงซ้ายนิดนึง มันก็จะตอกซ้าย ถ้าเกิดว่าจะไปทางขวาก็เฉียงขวานิดนึง แล้วก็กดตอกนะมันก็จะคลึงไปทางขวานั่นเองนะครับผมก็สำหรับท่านี้มีประโยชน์มากนะครับ ลองเล่นดูฮะ และพามาดูไฮไลท์ในสถานการณ์จริงครับว่าใช้งานยังไงครับตรงนี้โรนัลโด อาร์ ไนน์ตอกหลบนี่ครับเขาโกกมา ยิ่งเขาโกกมายิ่งง่ายเลยครับ และจังหวะนี้เบียดไปหนึ่งทีครับบาเทนก่อนที่จะตอกนี่ครับ หามุมที่มันยิงง่ายๆครับ ลาสารตรงนี้ตอกมาแล้วไหลๆเข้ามายิงซ้ายครับแล้วบาเทนลากมาตรงนี้ตอกยิงง่ายๆครับ ไม่ว่าจะยิงแบบกดปั่นหรือยิงแบบปกติก็ใช้ท่านี้ได้ครับแล้วโอ้โหกาบีเยอะจังหวะเหลือเกินครับอันนี้ออกแนวมั่วซั่วครับ เล่นไปเรื่อย และจังหวะสุดท้ายนี้นี่ครับผมของโคตรดีครับท่านี้ ท่าต่อไปนะครับ directional nutmeg นะผมจะเรียกสั้นๆว่า nutmeg แล้วกันนะครับ เป็นท่าแบบแตะบอลนะครับผม แตะไปซ้ายไปขวาไปข้างหลัง ไปข้างหน้านะครับถ้าแตะไปข้างหน้านี่จะเป็นท่าแตะอ้อมนะครับผม นี่เท่ไหมท่าแตะอ้อมนะ ก็ใช้ skill move แค่หนึ่งดาวก็ใช้ได้แล้วครับสำหรับท่านี้นะครับสำหรับวิธีการกดนะครับ ให้กดปุ่ม Q กับ Z ค้างไว้นะครับ ตามด้วย Shift แล้วก็ทิศทางที่อยากจะแตะไปนั่นเองนะครับผม เราอยากจะแตะไปทางไหนก็กดไปทางนั้นนะครับผมถ้าในจอยก็กดใช้ทักษะบุกกับยิงลูกปั่นค้างไว้นะครับแล้วก็เคาะ อาร์ สาม นะหรือว่าอนาล็อกขวาเนี่ยเคาะไปในทิศทางที่จะไปนั่นเองนะครับท่านี้ก็ส่วนมากเขาจะแตะไปข้างหน้านะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบ แตะพุ่งๆนิดนึงนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าแตะไปแล้วแบบตามบอลไม่ทันมันก็เสียบอลนะครับผมต้องมีความชำนาญนิดนึงอ่ะซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับสำหรับการแตะไปข้างหน้ามาให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับตรงนี้โมดิตนะครับวนวนวนแล้วก็ตรงนี้ครับแตะออกด้านข้างครับแล้วม้วนอีกรอบหนึ่งครับก่อนที่จะโอ้โหยูทูบอลโลแล้วยิงซ้ายครับตรงนี้ มาดูจังหวะนี้ของซอนครับซอนแล้วแตะออกซ้ายครับดูฮะแล้ว control sprint หลบ control sprint หลบ ดูฮะความโกงของ control sprint ครับ patch นี้คือเข้ามือผมมากครับใครที่ ยังไม่รู้ว่าทำยังไงเดี๋ยวแปะลิงก์แน่นอนครับไปดูกันด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะโอ้โหแล้วโมดิตแตะพุ่งมาจังหวะนี้ก่อนที่จะเกือบเสียบอลแล้วก็ยังได้จบอยู่แล้วครับ ต่อมาครับเป็น Feint forward and turn นะครับท่า skill move สองดาวครับท่านี้ครับ กับหลังถ้าเป็นคีย์บอร์ดกด shift ค้างครับแล้วตามด้วยทิศทางหลังๆครับ หันหน้าไปทางไหนให้กดไปข้างหลังสองทีครับส่วนจอยโคตรง่ายเลยครับกด อาร์ สาม ฮะเคาะไปข้างหลังสองทีครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม ก็สำหรับท่านี้นะครับมันก็จะมีการหลอกหรือว่าการ cancel ด้วยนะครับซึ่ง step นี้ผมค่อนข้างใช้บ่อยมากนะครับนี่ฮะแบบนี้ หลอกจะพลิกแต่ไม่พลิกนะครับสำหรับวิธีการกดก็คือในระหว่างที่เราเคาะหลังๆอ่ะ เรากดปุ่มใช้ทักษะบุกและยิงลูกปั่นพร้อมกันนะครับมันจะเป็นการยกเลิกการพลิกตัวนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นในคีย์บอร์ดก็กดปุ่ม Q กับ Z ค้างนะครับในระหว่างที่เราเคาะ shift หลังๆนะครับ เราเคาะ shift หลังๆเสร็จแล้วก็กด มันก็จะเป็นการหลอกนะครับ step นี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็สามารถหลอกได้จริงนะแต่ก็ไม่ทุกคนนะครับบางคนเขาก็รู้ทันนะครับผม <laughs> แล้วพามาดูจังหวะการใช้งานจริงกันหน่อยครับตรงนี้บาเทนครับแตะไปหนึ่งทีแล้วนี่ครับผมเห็นไหมหลงเลยครับ อืม ก็แนะนำให้ใช้ควบคู่กับการ เลี้ยงแบบ control sprint นะครับคือแบบหลอกปั๊บก็กด control sprint แล้วหักไปต่อเลยครับผมตามทิศทางที่เราอยากจะไปครับผมรู้สึกว่ามัน combo ได้แบบลื่นไหลดีนะสำหรับการเล่นประมาณนี้นะครับก็ต้องลองเอาไป combo ต่อยอดกันดูอีกทีนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ step อะไรใหม่ๆก็ได้นะครับ นี่ครับโมดิตโหยิงซ้ายโคตรคม แล้วเมสซี่ตรงนี้ม้วนกลับมาแล้วพลิกจะหลอกแล้ว drag back คืนครับมีช่องเบลเลอร์ให้มุดครับตรงนี้ อันนี้ ปี เอช จี บวกห้าเท่านั้นนะคล่องจัดเลยครับ ต่อไป skill move ห้าดาวครับ scoop fake shot นะครับหรือว่าท่ากวาดบอลที่หลายๆคนถามมานะครับถ้าเกิดว่าบอลอยู่นิ่งผมว่ามันค่อนข้างกดติดง่ายนะ แต่ถ้าแบบเคลื่อนที่อยู่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบ สกู๊ปไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทิศทางมันแบบไม่ได้กวาดเยอะเท่าไหร่อะนะครับผมก็สำหรับการกดท่านี้นะครับเราก็กดแบบ fake shot เลยครับก็คือยิงแล้วตามด้วยส่งสั้นนะครับแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเราหักทิศทางเฉียงสี่สิบห้าองศาก็ได้ครับหรือว่าหักแบบไปซ้ายเลยหรือขวาของนักเตะเลยก็ได้ครับแล้วตามด้วย fake shot นะครับผม แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนคีย์บอร์ดนะครับก็แค่กด ดี เอส นะครับตามด้วยทิศทางที่จะกวาดไปนั่นเองครับจะกวาดไปข้างหลังก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้หรือว่าจะเฉียงซ้ายเฉียงขวาก็ได้เหมือนกันนะครับ ท่าต่อไปนะครับ ball roll flick นะครับผม ball roll flick ball roll นี่น่าจะรู้จักกันแล้วนะ ball roll เนี่ยท่าอย่างนี้นะคลึงบอลซ้ายขวานะครับผมซึ่งไอ้ ball roll flick มันจะมีสองแบบนะครับมันจะมีแบบว่าซ้ายหน้า กับซ้ายขวานะครับผมมีสองแบบอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของ ball roll แล้วก็ combo เล็กๆน้อยๆที่ผมเคยทำไว้นะครับผมไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับก็ไปหาแวะดูแวะ ชมกันได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะลองเล่นอะไรแนวๆนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆครับที่เอามาฝากกันและสุดท้ายนี้ก็ฝากช่อง TikTok ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมพอดีว่าผมชอบลงคลิปแบบรีวิวแพ็คนั่นนู่นนี่แบบเล็กๆน้อยๆหรือว่า เวลาออกนอกบ้านเนี่ยชอบถ่ายอะไรกลับมาลง TikTok นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปไฮไลท์เกี่ยวกับเกมนี้แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามได้นะครับผมและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์มันเท่ากับการแชร์เลยนะครับเพราะว่าคลิปไหนที่มีคนกดไลค์หรือสนใจเยอะเนี่ยมันก็จะไปขึ้นฟีดกับคนที่สนใจเรื่องเดียวกันแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วยแล้วกันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีบาย